สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องหวาวาก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ เรียกได้ว่ายังแรงดีไม่มีตกนะคะสำหรับทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ล่าสุดนะคะก็ออกมาเรียกร้องให้นายกนะคะผ่าตัดฝีร้ายเม็ดใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะ ทนายตั้มก็มั่นใจว่าส่วยโยงถึงบิ๊กต่อจริงๆนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าทำใจไว้แล้วไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องถูกฟ้อง มั่นใจหลักฐานเส้นทางเว็บพนันโยงบิ๊กต่อและเครือญาติ เรียกร้องนายกผ่าตัดสตช.เปรียบมีฝีร้ายเม็ดใหญ่เตรียมเข้าพบบิ๊กเต่าแต่ไม่มั่นใจว่าเจ้าตัวจะกล้ารับทำคดีหรือไม่ กลายเป็นประเด็นร้อนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีมีบิ๊กตำรวจหลายนายเข้าไปเกี่ยวข้องคดีฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ BNK Master และอื่นๆอีกหลายเว็บทำให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ในวงการสีกากี ต่อมาทีมงานทนายความของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.ออกมาแฉเส้นทางการเงินพร้อมรายชื่อตำรวจที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ยศดาบตำรวจจนถึงพลตำรวจเอกกว่า 30 นาย ระบุตำรวจยศนายพลอักษรย่อต่อเต่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินทำให้บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ต้องออกมาโต้ผ่านสื่อ ให้เปิดเผยชื่อจริงออกมา ก่อนนายกรัฐมนตรีจะออกมาสงบศึกและมีคำสั่งย้ายทั้งสองบิ๊กไปช่วยราชการที่สำนักงานนายกรัฐมนตรี 60 วัน เพื่อรอการตรวจสอบกรณีเส้นทางการเงินโยงใยเว็บพนันทั้งหมด และก็เป็นที่จับตาของสังคมทั้งประเทศว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนะคะ กระทั่งล่าสุดเองนะคะ ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดตั้งโต๊ะแฉส่วยทุกอย่างทั้งซาวน่าโรงเหล้าบุหรี่ไฟฟ้า แรงงานต่างด้าวยาปลุกเซ็กมุ่งสู่ตึกบช.สอท.เมืองทองธานี ทุกวันที่ 25 ของเดือน มีดาบยาวและรองฟาง2ตำรวจไซเบอร์คนสนิทผบ.ตร.เป็นผู้รวบรวม มีทีมงานภาคตะวันออกทำยอดมากสุด เตรียมนำหลักฐานส่งให้หลวงตาเต่าจรูญเกียรติปานแก้วไปสะสางต่อ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2567 ทนายตั้มได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยเปิดเผยว่า เรื่องที่จะถูกฟ้องร้องนั้นตนเองทำใจเอาไว้ก่อนแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอิทธิพลมืดมาทำอะไรตนเองหรือไม่ แต่ก็ไม่ได้กังวลอะไร ส่วนข้อมูลที่พาดพิงไปถึงสมาคมเกี่ยวกับสื่อมวลชนแห่งหนึ่งนั้น ยืนยันว่าอุปนายกในขณะนั้นขององค์กรนี้ มีเส้นทางเงินจากเว็บพนันไปถึงเจ้าตัว 6 ครั้ง ในช่วงวันและเวลาที่ตนเองได้ระบุในตอนแถลงข่าว และตอนนี้องค์กรได้เปลี่ยนคณะผู้บริหารแล้วเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา เรื่องนี้เป็นเรื่องของบุคคลไม่เกี่ยวกับองค์กร ต้องให้ความเป็นธรรมกับองค์กร และเมื่อคืนตนเองได้ทำการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมปีที่แล้ว มีเส้นเงินจากเว็บพนันเชื่อมไปถึงญาติๆของบิ๊กต่อจำนวน 1.9 แสนบาท อยากให้ผบ.ตร.ออกมาพูดให้ชัดเจน จะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ เพราะเส้นเงินมันไปถึงคนรอบข้างของท่าน ยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดี ไม่ใช่แค่บิ๊กโจ๊กที่ถูกดำเนินคดีคนเดียว บัญชีม้าที่ว่าเป็นชื่อของนายณัฐพงษ์ไหลไปสู่พี่ชายพี่สาวและภรรยาของบิ๊กต่อ และไปสู่ตำรวจอีกหลายราย พร้อมย้ำว่าตนเองไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกับบิ๊กต่อ และออกมาเปิดเผยข้อมูลในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของสังคมที่จะได้รับรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญนายกรัฐมนตรีต้องได้รับรู้เรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถือเป็นฝีร้ายเม็ดใหญ่ นายกจะออกมาบอกว่าไม่รับรู้ ซึ่งจริงๆแล้วท่านนายกจะต้องรับรู้ ต้องรับบทเป็นแพทย์ใหญ่ที่เข้ามาผ่าตัดให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้ ถ้าหากทำสำเร็จประชาชนมีแต่จะสรรเสริญ เพราะไม่เคยมีใครปฏิรูปเรื่องนี้ได้ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมีคลิปให้ได้ฟังกันนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ที่มีนัดกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.ว่าจะเอาหลักฐานไปให้ ทนายตั้มบอกว่าไม่รู้ว่าบิ๊กเต่าจะกล้าทำคดีนี้ให้หรือไม่ เพราะข้อมูลที่ตัวเองมีเนี่ยบิ๊กเต่าก็มีข้อมูลนี้เช่นกัน เพราะเป็นคนทำคดี BNK Master แต่ก็ไม่ได้ดำเนินคดีกับใคร ส่วนสายลับเองก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยอยากให้ทุกคนยกย่องสายลับคนนี้ที่กล้าเปิดเผยข้อมูลและออกมาต่อสู้ด้วยกันกับตัวเองนะคะ ทนายตั้มยังกล่าวอีกนะคะว่าวันนี้ตนเองเสียสละออกมาเปิดเผยแล้ว ถ้าทำไม่สำเร็จวันหน้าก็คงไม่มีใครทำสำเร็จอีกแล้ว เพราะไม่มีใครโง่กล้าออกมาเปิดเผยแบบตนเองแน่นอน ต้องยอมรับว่าประชาชนสนใจเรื่องนี้ ตนเองก็อยากทำให้สำเร็จ และเรื่องนี้เกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวพันกับนายตำรวจหลายคน ก็ไม่อยากให้ตำรวจโมโหต้องโทษหัวหน้าหน่วยงาน หัวหน้าองค์กร ที่เห็นแก่ประโยชน์เห็นแก่เงินโดยไม่สนองค์กร และนี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์เพิ่มเติมของทนายตั้มในวันนี้นะคะ และล่าสุดนะคะก็มีการเด้งแล้วสำหรับดาบยาวและรองฟางสองตำรวจไซเบอร์ หลังทนายตั้มแฉส่วยโยงบิ๊กตำรวจ ล่าสุดนะคะบิ๊กเจี๊ยบผู้บัญชาการสอท.สั่งย้ายแล้ว รองฟางดาบยาวพร้อมตั้งกรรมการสอบปมทนายตั้มแถลงข่าวเปิดโปงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องขบวนการรับส่วยส่งบิ๊กตำรวจ พร้อมยืนยันไม่เกี่ยวเพจทนายตั้มถูกปิดกั้น และหน่วยสอท.ไม่ใช่แหล่งหารายได้มหาศาล ท้าให้ตรวจสอบ เมื่อวันนี้นะคะเวลา 14:30 น.วันที่ 27 มีนาคม พ.ศ.
2567 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผบช.สอท.เปิดเผยถึงกรณีนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มออกมาแถลงเปิดโปงขบวนการรับส่วยและเส้นทางการเงินที่พาดพิงถึงดาบตำรวจอภิชาติหรือว่าดาบยาวนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคนนั่นก็คือพันตำรวจโทสุรกุลหรือว่ารองฟางว่าในแนวทางการปฏิบัติงานของสอท.คือต้องมีคำสั่งมาประจำสปก.สอท.และมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยหลังจากถูกพาดพิงเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา ก็ได้ดำเนินการทั้งสองส่วนทันทีซึ่งตำรวจทั้งสองนายเข้ามาประจำที่สปก.เรียบร้อยแล้วทั้งนี้นะคะส่วนตัวยังไม่ได้สอบถามนายตำรวจทั้งสองนายที่ถูกพาดพิงแต่ให้ทางคณะกรรมการดำเนินการตรวจสอบและมีการพาดพิงถึงหลายหน่วยงานหลายพื้นที่ซึ่งพบว่าเป็นข้อมูลปีเก่าๆตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมาซึ่งทางสอท.ได้สั่งดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดแล้วโดยข้อมูลการแถลงข่าวก็พบว่าเป็นข้อมูลที่มีลักษณะใกล้เคียงกับข้อมูลที่เคยมีผู้กำกับสืบสวนจังหวัดสงขลาไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สน.เตาปูนซึ่งขณะนี้สน.เตาปูนนะคะอยู่ระหว่างการสืบสวนดำเนินคดี ส่วนที่ทนายตั้มจะไปพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนั้นก็เป็นส่วนที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินคดีด้วยส่วนหนึ่งจึงมองว่าสังคมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการตรวจสอบเพราะมีหลายหน่วยงานร่วมตรวจสอบทั้งสน.เตาปูนทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการตรวจสอบในภาพรวมด้วยส่วนเส้นทางการเงินที่มีลักษณะพาดพิงถึงการกระทำผิดหลายประเภทโดยเฉพาะเว็บไซต์ซึ่งเป็นเรื่องของเส้นเงินที่ตำรวจสน.เตาปูนและกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องทำการตรวจสอบ การที่ถูกมองว่าลักษณะการเงินเก็บเงินหน้าสื่อแล้วส่งไปที่บิ๊กตำรวจนั้นก็คงต้องดูหลักฐานที่นำมาชี้แจงกับหลักฐานทางการเงินว่ามีลักษณะการเชื่อมโยงกันแบบไหนบางเส้นก็มีครั้งเดียวบางเส้นเองก็มีหลายครั้งซึ่งเกี่ยวกับการถูกดำเนินคดีทั้งสิ้นซึ่งส่วนของสอท.เป็นการตรวจสอบทางวินัยเพราะคดีอาญาเป็นของสน.เตาปูนและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ส่วนที่ทนายตั้มกล่าวอ้างว่ามีการนำเงินไปให้บิ๊กตำรวจคนหนึ่งนั้นก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและได้สั่งให้ตรวจสอบบุคคลที่ถูกพาดพิงทั้งหมดรวมไปถึงภาพรวมของสอท.ทั้งหมดโดยมีกรอบระยะเวลาในการตรวจสอบให้ดำเนินคดีแล้วก็ดำเนินการให้เร็วที่สุดทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหน่วยไหนก็ล้วนต้องถูกตรวจสอบทั้งสิ้นและเชื่อว่าการตรวจสอบจะเข้มข้นเรื่อยๆในเมื่อเป็นข้าราชการก็ต้องพร้อมรับกับการตรวจสอบ ส่วนกรณีที่เพจทนายตั้มถูกปิดกั้นก่อนจะมีการแถลงข่าวและถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับสอท.หรือไม่นั้นทางด้านบิ๊กเจี๊ยบนะคะก็ได้บอกว่าไม่เกี่ยวกับสอท.เพราะเพจปิดก็เปิดได้หากมีการร้องขอไม่กี่ชั่วโมงและไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมเพราะเป็นข้อมูลเดิมๆส่วนในเรื่องที่ถูกถามว่าสอท.รู้สึกเป็นหนึ่งในหมากที่อยู่ในเกมของบิ๊กตำรวจหรือไม่ในฐานะหัวหน้าหน่วยงานก็ต้องรับผิดชอบว่ามีเสียงสะท้อนแบบนี้จะทำอย่างไรให้หน่วยงานอื่นมาตรวจสอบเราได้ และบิ๊กเจี๊ยบยังได้กล่าวอีกนะคะว่าก็คงต้องให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาตรวจสอบเพราะก็สามารถดำเนินคดีกับเราได้และตนเองได้มีการกำชับในการทำงานให้หนักขึ้นด้วยเช่นกันค่ะและนี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของบิ๊กเจี๊ยบนะคะ และพรุ่งนี้นะคะเราก็มาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะและคลิปนี้ขอบคุณแหล่งที่มาจากไทยรัฐทีวี อมรินทร์ทีวีช่อง 8 แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยผมนอนไม่หลับ ผมตรวจพบก็เจออีกเส้นเงินหนึ่งนะครับเป็นจำนวนเงิน 100,998 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เกือบ 200,000 บาทนะครับ ก็เจออีกเส้นเงินหนึ่งเนี่ยแต่ว่าอีก 2 วันต่อมาเนี่ยก็มีการจัดงานกันนะครับ ก็เข้าใจได้ว่าบัญชีม้าที่วิ่งไปเนี่ยนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับท่านเนี่ยนะครับ บัญชีนี้ก็ได้มีการโอนให้พี่ชาย พี่สาวภรรยา แล้วท่านจะบอกว่าท่านไม่รู้ไม่เห็นได้ยังไงอะครับ เพราะว่าบัญชีม้าพวกนี้มันก็เป็นบัญชีที่รับเงินจาก ส่วยจากเว็บการพนันมาอยู่แล้ว
เส้นเงินจริง ๆ ที่วิ่งจากม้าไปหา
ไม่มีครับไม่มีครับ แต่เป็นคนรอบข้างนะครับ แล้วก็เป็นการทำบุญนะครับเป็นการทำบุญเนี่ยมันถือว่าเป็นของเขาเลยหรือเปล่าล่ะอันนี้ต้องพิจารณากันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีการดำเนินคดีกับทางบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งคู่นะครับ จริง ๆ ผมก็ไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกับท่านนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดิสเครดิตอะไร ท่านนายกเนี่ยบอกว่าไม่รับรู้ท่านน่ะจะต้องรับรู้นะ เราเปรียบอย่างนี้ดีกว่า ตอนเนี้ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเหมือนเป็นฝีนะครับเป็นฝีร้ายเม็ดใหญ่ อยากจะให้ท่านนายกเนี่ยนะครับมาเป็นแพทย์ใหญ่มาผ่าตัดออกนะครับ โดยมีประชาชนทั้งประเทศนะครับ ซึ่งเขารอดูอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นหมอจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยมาช่วยนายกนะครับในการผ่าตัด ถ้าเกิดว่าท่านทำสำเร็จนะครับ ผมคิดว่าจะต้องมีแต่คนสรรเสริญท่านแน่นอน
ที่หนึ่งเลยเราจะมีคำสั่งประจำสปกนั่นเป็นเบื้องต้นที่เป็นแนวทางปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่มารับตำแหน่งนะครับ ส่วนที่สองจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ส่วนที่เมื่อวานมีการพาดพิงก็คือเราดำเนินการทั้งสองส่วนแหละ ไม่ใช่เพราะส่วนที่สองท่านที่ถูก ถูกพาดพิงนะครับ แต่ว่าเราก็ตั้งในส่วนของในเรื่องอื่นๆด้วย แต่เรื่องที่มีการพาดพิงถึงเมื่อวานเนี่ยมันก็มีเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานหลายพื้นที่ แล้วก็ เห็นว่ามีข้อมูลตั้งแต่ปีเก่าๆมา ใช่ไหมครับ ตั้งแต่มีข้อมูลตั้งแต่ 62 63 เป็นต้นมาฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองในส่วนของสทเองเนี่ย เราก็ดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของเมื่อมาปฏิบัติหน้าที่ที่สทนะครับ ซึ่งได้ตั้งกรรมการแล้วนะครับ